สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึง โชคลาภและการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุม ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม อี พี นี้เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีกุม ลัคนาราศีกุมนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดินทางมา ถึง สิ้นปีละ นะคะ เดือนสุดท้ายของปี ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่พัฒนาขึ้นหรือดีขึ้นไหม หรือมีอะไรที่เรายังจะต้องปรับปรุงใหม่ๆนะคะ ในในช่วงปีนี้ที่อาจจะยังไม่ได้ตามเป้า ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ถือว่า ถือว่าเรายังมีโอกาส นะคะ ให้ได้ปรับปรุง ให้ได้พัฒนาตัวเองในวันต่อๆไป รวมถึงในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าไพ่พลังงานดีก็ขอให้รับไว้ แต่ถ้าหากว่าไพ่ออกมาเป็นอาจจะ เป็นคำพยากรณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นคำเตือน เพราะว่าไม่ลงคลิปก่อน ก่อนเดือนธันวาอยู่แล้ว นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องราวของการงานเนาะ ภาพรวมการงานเดือนเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ ทั้งคนที่ว่างงาน คนที่หางาน คนที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือน คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจทำกิจการของตัวเองนะคะ มาดูกันว่าภาพรวมการงานเป็นยังไงบ้างนะคะ <coughs> ถ้าหากว่าเสียงเบารบกวนเร่งเสียงเร่งวอลุ่มในช่องทางการฟังของคุณเองนะคะ ไพ่ Magician ค่ะ ไพ่ เจ็ดถ้วยนะคะ เด็กถือดาบค่ะ <coughs> และเป็นไพ่ สี่เหรียญค่ะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม ภาพรวมการงานนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มายินดีด้วยถ้าหากว่าคุณ เขาเรียกว่า กำลังหางานอยู่ มันมีโอกาสมากๆนะคะ ที่คุณเองจะจะได้เริ่มต้น ไพ่ ไพ่ Magician เป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ อาจจะเริ่มต้นในสายงานที่คุณถนัดอยู่แล้ว นะคะ หรืออาจจะเริ่มต้นในในสายงานใหม่ แต่ว่า เขาเรียกว่าในองค์กร เก่าหรือเพื่อนร่วมงานเก่า ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งความจริงแล้วไพ่ The Magician ขึ้นมาไม่ไม่ห่วงนะ เพราะว่าเป็นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนเก่ง เป็นไพ่ของคนที่มีความสามารถ ถึงแม้ว่าจะเคยทำหรือไม่เคยทำงานนั้น เมื่อเขาได้ตกลงทำแล้ว เมื่อเขาได้ลงมือแล้ว เขาจะทำให้สำเร็จ เขาจะใช้ภูมิความรู้ จะใช้ความสามารถที่มีทั้งหมดทุ่มเท ดังนั้นนะคะ ตัวชาวกุมเองไม่ต้องห่วงเลยนะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ คุณอาจจะได้สัญญาณที่ดีในการเริ่มต้นงานในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ส่วน ชาวกุมที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน ไม่ว่าจะรับราชการทางเอกชน รัฐวิสาหกิจองค์กรหรือบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ความเปลี่ยนแปลงยังไม่ได้มีเข้ามานะคะ อืม อาจจะบางบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจก็ได้นะ ว่า เอ๊ะ เราควรจะ เราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับองค์กรกับบริษัทนี้ เออ เพราะว่าไม่มองว่ามัน มันยังไม่มีการ take action ใดๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาของการคิดของการตัดสินใจ บางคนกำลังมองหางานใหม่ในองค์กรใหม่ๆนะคะ หรือสายงานเดียวกันแต่ว่าในองค์กรใหม่ หรือบางคนอาจจะมองในส่วนของงานต่างประเทศไปเลยก็ได้ นะคะ ก็อยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจ แต่ถามว่าถ้าหากว่าคุณยังอยู่ตรงเนี้ยในช่วงเดือนธันวาคมอ่ะ ก็ ก็อยู่ได้ไม่ใช่อยู่ไม่ได้ เพียงแต่ว่า คุณอาจจะต้อง ปล่อยวาง ปล่อยวางในที่นี้หมายถึงว่าปล่อยวางปัญหาบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ แล้วกลับมาควบคุมอารมณ์ของตัวเองมากกว่า นะคะ อืม ปัญหาเล็กน้อยค่ะเด็กถือดาบ คุณสามารถแก้ไขได้อยู่แล้วถ้าหากว่าคุณมีสติ นะคะ ส่วน ชาวกุมที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจเนาะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่จะออฟไลน์หรือจะออนไลน์นะคะ ในเดือนนี้ค่ะมองว่างานโอเคเลย ยิ่งถ้าหากว่าเป็นงานออนไลน์นะคะ งานที่ต้องใช้การสื่อสาร อ่า นะคะ <coughs> ไพ่ที่ขึ้นมาบอกว่าพูดดีก็ได้ดีนะ เออ เพราะคำพูดอะเหมือนดาบสองคม ตัวคุณต้องมีสติ ตัวคุณต้องวางแผนในการทำงาน ไม่ว่าจะพูดกับ connection พูดกับลูกค้านะคะ การสื่อสารสำคัญ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ตาม คุณมีลูกน้อง หรือคุณต้องง้อลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณเองก็ต้อง ก็ต้องพูดให้ดีนะคะ พูดดีได้เงิน พูดไม่ดีก็ไม่ได้เงินนะคะ ธุรกิจของคุณเองนะคะ <coughs> ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย โอเคนะ ทรงตัวไม่ได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่ได้แย่ ถือว่าปิดดิวปีนี้ ปิดดิวไตรมาสสุดท้ายของปีได้ดีทีเดียวนะคะ แล้วก็เรื่องลูกน้องบริวารก็อาจจะดื้อสักนิดนึงนะคะ ก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าใช้ ใช้ทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณรวมถึงกฎเกณฑ์ของบริษัทในการควบคุมด้วย ก็ใช้เหตุผลนั่นแหละค่ะนะคะ เด็กถือดาบเนาะ อาจจะแบบพูดไม่ดีบ้าง เกเรบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ ไม่ใช่ไพ่ใหญ่อะไร ถ้าหากว่าเทียบกับไพ่ Magician นะคะ เออ นะ อันนี้ก็คือภาพรวมการงาน เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมการเงินกันนะคะ ชาวกุม ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ขอดูภาพรวมการเงินค่ะ ในเดือนธันวาคมเป็นยังไงไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ <coughs> ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ไพ่สามถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เมและเป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ ชาวราศีกุม ลัคนาราศีกุม ภาพรวมการเงินในเดือนนี้ถือว่ามีความมั่นคงดีนะคะ ถือว่ามีการบริหารจัดการเงินที่ดีเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ชาวกุมมีโอกาสที่จะได้เงินก้อน ไม่ว่าจะเป็นเงินโบนัสก็ตาม เงินจากการงาน เงิน เงินก้อนอ่ะ เป็นเงินก้อนอ่ะ เออ หนึ่งก้อนมานะคะ ใครที่รอตกเบิกรอโบนัสก็จะได้นะคะ แล้วก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วย คือมันไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่เงินก้อนที่จะได้จากการทำงาน ได้จากการแบบเบิกจ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ ก็จะมีพวกลาภปากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าคุณจะได้ อ่ะ มันก็จะมีออกไปตาม ตาม ตามภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ <coughs> แล้วก็จะหมดไปกับการกินเลี้ยงเฉลิมฉลองสังสรรค์ต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน ก็เป็นธรรมดาค่ะในช่วงเดือนธันวาคม แต่เหนือสิ่งอื่นใดไพ่คิงถือดาบเข้ามาบอกว่าจงวางแผนให้ดี กันรายได้กันรายจ่ายด้วยนะคะ ประมาณนั้นเนาะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนธันวาคมเป็นยังไงนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ใครที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามีแพลนมีแผนที่จะวางไว้ปีหน้าก็เริ่มวางไว้ตั้งแต่ปีนี้เลยนะคะ ไพ่ แปดถ้วยนะคะ ไพ่แปดถ้วย ไพ่ High Priestess ค่ะ และเป็นไพ่ The Moon นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมนะคะ หนึ่ง การวางแผนในการเริ่มต้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณวางแผนได้แล้วนะคะ <coughs> เริ่มที่จะวางแผนมองอนาคตตัวเอง ตั้งเป้าจากเล็กๆก่อนก็ได้นะคะ เหนือสิ่งอื่นใดพอเป้ามันเล็กแล้วคุณทำได้คุณก็ตั้งเป้าใหญ่ขึ้น มันคือการเจริญเติบโตของชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความเครียดความวิตกกังวล ปวดหัวไมเกรนนะคะ แล้วก็ข้อเท้าข้อเข่าสะดุดหกล้ม ลื่นล้มอะไรอย่างเงี้ย เป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะ เอ่อ ออฟฟิศซินโดรมค่ะ ใครที่นั่งทำงานนานๆ หรือขับรถนานๆ หรืออยู่ใน position เดิมๆนะคะ ก็ เน้นออกกำลังบ้าง ยืด ยืด ยืดเหยียดตัวเองบ้างนะคะ ก็จะช่วยได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ถือว่าเป็นคำแนะนำการทำบุญเสริมดวงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ไพ่ Judgment ค่ะ หกดาบนะคะ หกถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ World นะคะ <coughs> ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวง ในช่วงเดือนธันวาคมหนึ่งเลยที่ขึ้นมาชัดๆเนาะก็คือการทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ ผ้าห่อศพ ศพไร้ญาติ การไถ่ชีวิตนะคะ สัตว์ ใหญ่ สัตว์เล็กก็ได้ จะเป็นปลาเริ่มจากปลาจากปูอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นแบบโคกระบืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะ การให้ทาน เออ นะคะ การทำบุญเกี่ยวกับ เด็ก ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงอาหารกลางวัน จะเป็นโรงเรียนก็ได้นะ เออ หรือมูลนิธิ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นทุนการศึกษา อุปกรณ์การศึกษา การเรียนรู้ต่างๆได้หมดเลยนะคะ แสงสว่าง การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เกี่ยวกับน้ำนะคะ ทำได้เหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นการเสริมดวงนะคะ เพิ่มกำลังใจให้กับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ